ตอนที่สิบเจ็ด กลิ่นปลานิลทอดอวนฟุ้งไปทั้งครัวจนคทาอดเดินเข้าไปดูไม่ได้ หลานชายทอดเสร็จก็ทำซอสต่อใส่กระเทียมผัดกับพริกใส่น้ำตาลปี๊บน้ำปลาน้ำมะขามเปียกเคล็ดลับที่เชนเรียนมาคือสับปะรดกระป๋อง ใส่แล้วทำให้น้ำซอสหอมหวาน เมื่อชิมว่ารสได้ที่แล้วก็ราดใส่ปลาทอดในจาน โรยผักชีเพื่อจัดหน้า นำไปวางรวมกับอาหารอย่างอื่นที่ทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ทั้งผัดเผ็ดหอยแครงและปูนึ่งมะนาว มาแล้วครับปลาสามรส คทามองภาพความเปลี่ยนแปลงของหลานไม่เอาถ่านที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น โอ้ให้ไปฝึกงานกับมึงไม่ถึงปีกลับมารู้จักวิธีจับกระทะแล้วเว้ย เขามองหน้าตาของอาหารทุกอย่างล้วนหอมน่ากิน ถ้าไม่เห็นกับตาว่าหลานยืนทำอยู่หน้าเตาเขาไม่มีวันเชื่ออย่างเด็ดขาด กินได้หรือเปล่าไม่รู้ เสียงแซวเอ่ยขึ้นแบบไม่มั่นใจเพราะไม่เคยเห็นเจ้าตัวดีเข้าครัวเลยสักครั้ง กินได้อร่อยด้วย ผมไปคารวะขอเป็นศิษย์ลุงกู้แล้วถ้าเฮียไม่เชื่องั้นให้ลองก่อนคนแรกเลยเอ้า เชนหยิบส้อมจิ้มปลานิลจ่อไปที่ปากของคนที่สบประมาทแต่เมฆยื่นมือทำท่าจะคว้าส้อมมากินเอง ไม่ต้องป้อนเดี๋ยวกินเอง เขาเอ็ดเสียงต่ำเหลือบหางตาไปทางเพื่อนสนิท โชคดีที่คทาหันหลังให้โต๊ะอาหารเพราะกำลังยืนเลือกไวน์ขาวให้เข้ากับอาหารทะเล ดูถูกผมก็ต้องชิมก่อนคนแรกเร็วครับ เชนคะยั้นคะยอเหมือนแกล้งทั้งที่รู้ว่าเขาไม่อยากให้เพื่อนสงสัย เมื่อคืนเมฆนอนหลับสนิทที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา แขนของเชนกอดสะโพกของเขาไว้จนถึงเช้า ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขานอนกับผู้ชายตลอดคืน ไม่ใช่ว่าเขาไม่สบายตัวแค่พอตาสว่างก็เริ่มตกใจว่าทำกับหลานเพื่อนไปได้อย่างไร เชนอายุห่างจากเขาเกือบสิบปี ถ้าคทารู้จะแก้ตัวอย่างไรไม่ให้เสียเพื่อน และก็ไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์จะยืนยาวไปได้ไกล อนาคตของเชนยังต้องเจอใครต่อใครอีกมากมายเป็นไปไม่ได้ที่จะมาคบกับคนแก่อย่างเขา เมฆกัดกรามก่อนจะยอมอ้าปากให้ไอ้ตัวดีป้อน จะได้เลิกยุ่งกับเขาสักที อร่อยไหมครับ อืม เขารีบตอบกลัวไม่ตอบแล้วเชนจะแผลงฤทธิ์อีก พอดีเวลากับที่คทามาที่โต๊ะหยิบส้อมบนโต๊ะจิ้มลงบนตัวปลาบ้าง เหรอเหรอไหนมาชิมสิ คทาเองก็อยากรู้รสปลายจวักของหลานตัวเองบ้าง เออเออใช้ได้อยู่นะแต่เผ็ดไปนิด เฮียเมฆชอบกินเผ็ดครับ เชนเลื่อนเก้าอี้นั่งลงข้างๆคนที่ถูกกล่าวถึง มือยาววางลงบนหน้าขาคนข้างๆจนเขาหันขวับถลึงตาใส่ ผัดหอยไม่เผ็ดเท่าไหร่ครับอากาธา เชนทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ใช้มืออีกข้างเลื่อนจานผัดหอยไปให้ผู้เป็นอา เผ็ดแต่ก็อร่อย คาถาตักปลานิลใส่จานข้าวเพิ่มเพราะชอบจริงๆ เห็นไหมครับผมไปฝึกงานกับเฮียเมฆดีกว่ากลับไปเรียนต่อเยอะเลยอาให้ผมกลับไปทำงานต่อดีกว่าครับ เชนลงทุนทำอาหารกลางวันมื้อนี้เพื่อเปลี่ยนใจทุกคนโดยเฉพาะ เขาไม่อยากอยู่กรุงเทพไม่อยากอยู่ห่างกับเมฆและเขาตั้งใจจะยื้อเวลานี้ไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ได้กลับไปเรียนให้จบ เมฆพยายามขยับขาเพื่อหนีมือของไอ้ตัวดีแต่แรงเกี่ยวของนิ้วมือกลับแน่นขึ้น อืมเออไปเรียนต่อให้จบเรียนจบแล้วก็ค่อยไปทำงานกับเฮียเมฆต่อ คทาพลอยเรียกเมฆว่าเฮียตามหลานชายไปด้วยแต่บางทีก็จะเรียกผสมกันแบบเฮียเฮีย ตามประสาระดับความกวนและหัวข้อของเรื่องที่คุยกันโหอีกตั้งนาน เชนขมวดคิ้วมุ่นเมื่อเห็นว่าแผนทำอาหารกล่อมสองอาไม่สำเร็จนานอะไรนี่อาไปติดต่อมหาวิทยาลัยเอกชนไว้แล้วเขาบอกว่าให้เราโอนหน่วยกิตไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยของเขาได้เรียนอีกปีสองปีก็จบแล้ว เชนก้มหน้าไม่พูดอะไร แต่มือยังลูบต้นขาของเมฆอยู่แถมเริ่มลากสูงขึ้นเรื่อยๆจนเมฆชักทนไม่ไหวหันไปเขม่นตาขู่ เฮียซอสติดปากเชนจ้องกลับก่อนจะใช้นิ้วป้ายซอสออกจากมุมปากคนที่นั่งหน้าแดงแต่แล้วก็เปลี่ยนเป็นซีดเผือดภายในไม่กี่วินาทีเพราะทันทีที่เชนเช็ดปากเมฆ เขาก็จิ้มนิ้วเปื้อนซอสเข้าปากดูดพร้อมส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ อร่อย เมฆรีบหันกลับไปตักข้าวใส่จานเพราะไม่กล้ามองหน้าคทาที่เห็นภาพทั้งหมดแต่นั่งช็อกกับภาพตรงหน้า ไม่มีคำพูดใดออกจากปากเพื่อน มีแต่สัญญาณมาคุบางอย่างบ่งบอกว่าความลับที่ถูกปิดตอนนี้โป๊ะแตกออกมาแล้ว หลังจากทานอาหารเสร็จเมฆก็ขอตัวไปที่ห้องนอนแล้วหยิบเสื้อผ้าเก็บพับใส่กระเป๋า หยิบโทรศัพท์เข้าแอปหาเช่าโรงแรมพอรู้ว่าขืนอยู่ต่อเขาต้องเสียเพื่อนดีๆอย่างคทาแน่ๆ ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น แต่คนเคาะไม่รอให้เขาเปิดเพราะถือว่าเป็นห้องนอนของตัวเองเหมือนกัน เชนมองกระเป๋าที่แพ็คเก็บเรียบร้อยก่อนจะยืนพิงประตูจ้องคนที่นั่งส่องโทรศัพท์อยู่บนเตียง เฮียจะทำอะไรอ่ะเมฆเมินหน้าไม่มีคำตอบให้ เชนจึงเดินไปคว้าโทรศัพท์ออกจากมือเมฆจนเห็นหน้าจอเป็นเว็บไซต์จองโรงแรมยอดนิยม ใบหน้าของเขาเจือนลงทันทีอยู่บ้านนี้เป็นไงเมื่อก่อนก็อยู่ได้ เมื่อก่อนมึงอายุไม่ถึงสิบขวบ ก็พูดออกมาเลยว่าเพราะเมื่อก่อน ให้เฮีย เอาโทรศัพท์มา เมฆฉวยมือไปคว้าโทรศัพท์คืนจากเชน งั้นผมไปด้วยแล้วกัน เชนพยักหน้าแล้วเดินไปหยิบเสื้อผ้าพับแบบลวกๆลงไปในกระเป๋าเดินทางของตัวเองบ้าง ดีเหมือนกันไปเช่าโรงแรมอยู่อากาธาจะได้ไม่ได้ยินเสียงเฮียคราง เสียงประชดไม่ได้เบากว่าเสียงพูดปกติเลย เมฆจึงต้องสงบอารมณ์เพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ เพราะเห็นทีถ้าเขาไปจริงๆไอ้เชนปากหมาแฉความลับของพวกเขาแน่ เอาเป็นว่าอาขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม เมฆผ่อนลมหายใจยาวออกมาอย่างช่วยไม่ได้ น้ำเสียงของเขาอ่อนลงด้วยไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โตไปกว่านี้ ได้ เด็กหนุ่มพยักหน้าเดินไปนั่งอยู่บนพื้นตรงกลางระหว่างขาทั้งสองข้างของเมฆอย่างกวนๆ อาไม่อยากให้คทารู้เรื่องของเรา เมฆพูดพลางใช้มือปิดเป้ากางเกงไว้แบบไม่เห็นว่าตั้งใจ ยังไงวันหนึ่งอากทาก็ต้องรู้อยู่ดีว่าเราเป็นอะไรกัน ผมรักอาเมฆบอกแล้วไงว่าผมจะไม่ทิ้งอา แต่นายก็ต้องกลับไปเรียนต่อถ้าเรียนไม่จบจะทำงานบริหารคนได้ยังไง ไม่แน่นายอาจจะได้เจอผู้หญิงน่ารักน่ารัก ก่อนหน้านี้นายก็เคยคบกับผู้หญิงไม่ใช่เหรอ ใครๆก็รู้ว่าเชนเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงเขาไม่เคยแสดงออกว่าชอบเพศเดียวกันเลยสักครั้ง ทำไมตอนนี้จู่ๆถึงมาบอกรักเขา เมฆเองก็ไม่เข้าใจ อนาคตน่ะมันไม่แน่นอนนายเองก็ยังเด็ก ขนาดคนรุ่นเดียวกันยังเลิกกันได้เลย แล้วนับประสาอะไรกับเราสองคนแถมอยู่ไกลกันอีก พูดออกไปแล้วเมฆก็ใจหาย คำพูดนี้เหมือนเขาต้องการเตือนตัวเองมากกว่าเตือนเด็กรุ่นหลาน ความรักระหว่างเขากับเชนมันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ใครจะรักเขาลงโดยเฉพาะคนอย่างเชนที่มีโอกาสเลือกมากมาย เชนเป็นเด็กหนุ่มที่หน้าตาดีฉลาดมรดกที่อาม่าทิ้งไว้ก็เพียงพอที่จะทำให้สาวๆหรือแม้แต่หนุ่มๆวิ่งเข้าหาได้ทุกเวลาแค่เขาดีดนิ้วเท่านั้น เฮียผมถามหน่อยว่าทำไมเฮียถึงไม่บอกรักไรอันตั้งแต่แรก เมฆเบนหน้ามองไปทางหน้าต่างกระจก ท้องฟ้าด้านนอกตั้งเค้าเมฆทะมึนส่งสัญญาณว่าอีกไม่นานฝนคงกระหน่ำเม็ดหนัก เขารู้คำตอบ แต่ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องบอกเชน เรื่องระหว่างเขากับหนุ่มสิงคโปร์เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เชนนั่งรอคำตอบอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงเอ่ยออกมา เพราะเฮียไม่คิดว่าจะมีใครรักเฮียได้จริงๆ ตอนที่สิบแปด ห้องพักในสถานพักฟื้นถึงจะดูสะดวกสบายไม่ขาดเหลืออะไร แต่ชายชราตรงหน้า ก็ยังนั่งเหม่อลอยมองหน้าต่าง ไม่ดูห้าวหาญเย่อหยิ่งเหมือนสมัยหนุ่ม หญิงสูงวัยนั่งอยู่ไกลๆเขาเสียอีกที่ยังดูแข็งแรงไม่เปลี่ยนผู้หญิงที่ชายชราไม่เคยรัก ผู้หญิงที่เขาว่าไม่คู่ควรกันเพราะเป็นแค่สาวใช้จากเมืองเหนือ แกรก ดวงตาของมณีฉายเบิกกว้างทันทีที่หันไปตามเสียงบิดประตูพร้อมกับร่างชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาในห้อง คุณเมฆ มณีฉายเรียกชื่อชายที่เธอรู้จักดี มาแล้วเหรอคะ น้ำเสียงตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ มณีฉายต้องคอยดูแลปรนนิบัติชายแก่ขี้หงุดหงิด มิหนำยังบอกอีกว่าคุยกับเธอแล้วฟังไม่รู้เรื่อง แต่ตอนนี้ดูเหมือนมีแค่เธอเท่านั้นที่มานั่งฟังตาแก่คนนี้พูด ความที่เรียนจบชั้นประถมปลายเท่านั้น ทำให้มณีฉายเลือกตำแหน่งงานไม่ได้มาก เธอไปเขียนใบสมัครงานทิ้งไว้ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพในเขตที่เธอเช่าห้องอยู่กับเพื่อน ก่อนที่บ้านปรมัตถนาจะเรียกมาสัมภาษณ์และรับเข้าทำงาน พร้อมกับให้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเล็กในตำแหน่งผู้ช่วยแม่บ้าน มณีฉายในวัยเต็มสาว สวยใสตามวัย ผิวขาวนวล ทำให้เด่นคุณ ลูกชายของเจ้าของบ้านพอใจอยู่ลึกๆ จนกระทั่งคืนหนึ่งที่เขาเมากลับมาบ้านจากงานเลี้ยง แล้วเกิดอารมณ์เปลี่ยว จึงย่องเข้าห้องสาวใช้กลางดึก แม้จะขัดขืนอย่างสุดกำลัง แต่ก็เกินทานแรงผู้ชายไหว เมื่อเสร็จสมอารมณ์หมาย เขาปลอบใจเธอว่าจะดูแลเลี้ยงดูเธออย่างดี แต่ให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ มณีฉายจำกล้ำกลืนด้วยไม่มีทางที่จะขัดขืน เรื่องมาแดงตอนเอาเธอท้องโตขึ้นเรื่อยๆ จนปิดนายใหญ่ของบ้านไม่ได้ เด่นคุณถูกบิดาเรียกไปอบรมยกใหญ่ ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถที่ยกมณีฉายขึ้นมายืนเชิดหน้าชูตาในฐานะภรรยาของลูกชายได้ และเพื่อตัดปัญหาให้จบๆไป เด่นคุณจึงเข้าพิธีวิวาห์กับลูกสาวมหาเศรษฐีอีกตระกูลหนึ่งที่บิดาจัดการให้ โดยที่ภรรยาตามกฎหมายก็รู้ดีเรื่องมีเก็บ มณีฉายคลอดลูกแฝด โดยทีแรกเด่นคุณไม่สู้จะเต็มใจลงชื่อเป็นบิดานัก ทว่าเรื่องมากลับตาลปัตรหลังจากภรรยาในสมรสตรวจพบภาวะมีบุตรยาก เขาจึงจำยอมต้องลงชื่อรับเด็กแฝดเป็นลูก เพื่อให้ตระกูลปรมัตถนามีผู้สืบสกุลต่อไป โดยมีเงื่อนไขให้เด็กแฝดเป็นลูกของภรรยาใหม่ ส่วนเธอมีฐานะเป็นแม่นม เรื่องทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัว เสียแต่ว่าเวลาที่เขาพาลูกแฝดไปออกงานสังคม มักจะได้ยินคำพูดทำนองว่า ลูกชายหน้าสวยเหมือนผู้หญิง ท่าทางยังดูเรียบร้อย พูดน้อย เวลาออกงานสังคม พ่อต้องคอยด่าคอยเตือนอยู่เสมอ ผิดกับหมอกคนพี่ ที่ทั้งเก่ง ทั้งฉลาด แถมยังเป็นดาวมหาวิทยาลัย เป็นเด็กกิจกรรม และสอบผ่านได้ใบอนุญาตเป็นทนายประจำบริษัทอีกด้วย มาแล้วเหรอ ชายชราค่อยๆหันร่างมาทางลูกชาย เป็นครั้งแรกที่เมฆเห็นหน้าพ่อ ใบหน้าซีกซ้ายของเขาตกลงอย่างเห็นได้ชัด พี่หมอกบอกแล้วว่าอาการของพ่อไม่ค่อยดี พิการซีกซ้ายเพราะเส้นเลือดอุดตันที่สมองซีกขวา หมอว่าถ้าเป็นคนไข้ที่มีกำลังใจดีก็จะอยู่ได้อีกนาน แต่ที่พ่อทรุดตัวลงเรื่อยๆ เพราะท่านมีอาการของโรคซึมเศร้า ภรรยาผู้ดีที่เขาแต่งงานด้วยมาเยี่ยมเขาเพียงหนเดียว พอเห็นสภาพของสามีแล้วก็ไม่เคยกลับมาดูแลกันอีกเลย พ่อดูแล้วไม่ต่างจากเขาที่ถึงแม้จะโหยหาความรักมากแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับจากใครเลยสักคน กรรมสินะ ไหนใครว่ารอชาติหน้า เห็นทีจะเป็นกรรมติดจรวด เฮียไม่มีทางรักใครได้ ถ้าเฮียไม่รู้จักรักตัวเอง เสียงพูดประโยคสุดท้ายของเชน ก่อนที่พวกเขาจะแยกจากกันที่สนามบิน เมฆอยู่ดูแลพ่อเด่นคุณที่กรุงเทพ ช่วงนี้ที่เขาเริ่มลดอคติกับพ่อ เมื่อเห็นว่าผู้ที่เคยทำร้ายเขาตอนเด็ก แต่ตอนนี้กลับนอนแบบอยู่กับที่ ไร้กำลังแม้แต่จะยกมือขึ้นมา มณีฉาย แม่นม หรือในความจริงก็คือแม่บังเกิดเกล้า คือคู่ชีวิตที่แท้จริงของพ่อ ได้เตือนสติเขาว่า ที่เขามีทุกอย่างวันนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะความอยากเอาชนะพ่อนั่นไง หากไม่มีพ่อให้ต้องยืนหยัดสู้ด้วยตัวเอง บางทีเมฆอาจจะหลงทางไปไหนต่อไหนก็ได้ เมฆทบทวนภาพชีวิตที่ผ่านมาของทั้งพ่อและของเขา แน่นอนว่าสองมือพ่อได้ปลูกต้นไม้แห่งความเกลียดชังลงในใจเขา แต่ส่วนหนึ่งเป็นเขาเองด้วยที่ไปรดน้ำให้ต้นไม้แห่งความเกลียดชังนั้นเติบโต วันนี้คงถึงเวลาที่เขาจะถอนรากถอนโคนต้นไม้ต้นนี้ออกจากใจได้แล้ว ห้องสี่เหลี่ยมสีขาวเล็กๆในสถานพักฟื้น ดูแล้วไม่ต่างจากห้องที่เขาเคยถูกจับขังไว้คราวนั้น แต่เช้าวันนี้ท้องฟ้าสดใสไร้เมฆบดบัง เสียงนกกระจิบร้องจิบจิบดังลอดเข้ามาในห้องพักฟื้น เมฆถือพานพวงมาลัยดอกมะลิที่เขาซื้อมาจากตลาดสด ค่อยๆคลานเข่าเข้าไปใกล้เตียง เบื้องหน้าเขาคือพ่อเด่นคุณที่นอนเอียงข้าง สายตาของพ่อจ้องมาที่เขา เมฆค่อยๆยกพานขึ้นเหนือหัว พร้อมกับกล่าวขอขมาพ่อที่เคยคิดไม่ดี โกรธและเกลียดพ่อ ขอให้พ่อยกโทษในสิ่งที่เขาเคยทำลงไปด้วย น้ำตาของชายชราค่อยๆไหลออกมา พร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆ ก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นมาแตะที่พานก่อน แล้วเลยไปวางมือบนหัวของเมฆ เมฆขยับเข้าไปใกล้ ชายชราค่อยๆเผยอปากเปล่งเสียงออกมาช้าๆ พอให้เมฆได้ยิน อภัยให้พ่อด้วยนะ ประโยคสุดท้ายที่ชายชราเอ่ยก่อนจะหลับตาลง และเป็นการหลับชั่วนิรันดร์ เมฆซบหน้าลงกับขอบเตียง สะอื้นฮัก มือกุมมือพ่อไว้แน่น พ่อกับเขาไม่มีสิ่งค้างคาในใจต่อกันอีกแล้ว พ่อเด่นคุณมอบหุ้นในบริษัทให้เขาครึ่งหนึ่ง และขอให้เขากลับมาอยู่ที่กรุงเทพ เพื่อบริหารงานบริษัทของพ่อต่อไป แต่เมฆกลับปฏิเสธ เขาชินกับกลิ่นทะเลและเสียงคลื่นกระทบฝั่งที่กระบี่แล้ว งานที่กรุงเทพเขาคงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย และหากจำเป็นเขาเองคงขายหุ้นทิ้งในอนาคต เมฆนำอัฐิของพ่อกลับไปกระบี่ด้วย หลังเสร็จพิธีเผาศพพ่อที่กรุงเทพแล้ว เขาก็ลากลับกระบี่ทันที ช่วงสายของวันรุ่งขึ้นจึงเช่าเรือออกไปกลางทะเลทำพิธีลอยอังคารของพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ชั้นสี่ของเกสต์เฮาส์มีเขาอาศัยอยู่เพียงคนเดียว บรรยากาศชวนให้เงียบเหงาพิกล เขาไม่ได้ติดต่อพอกับไรอันเลยตั้งแต่กลับจากสิงคโปร์ ส่วนไอ้เชนตอนนี้มันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ นึกถึงคำพูดทะลึ่งทะเล้นของมันแล้ว ก็ได้แต่คิดถึง หากมันอยู่ก็คงสร้างเสียงหัวเราะให้เขาได้ เชนบล็อกการติดต่อทุกทางกับเมฆหลังจากที่เขาแยกตัวมาดูแลพ่อ แม้แต่เบอร์โทรศัพท์ก็เปลี่ยน ใครบอกจะไม่ทิ้งเฮียเมฆ นี่อะไร ทะเลาะกันนิดเดียวมันตัดขาดไม่เหลือเยื่อใยเลย เมฆเอาแต่เหม่อลอยแทบจะทั้งวัน สติสตังก็เหมือนไม่อยู่กับเนื้อกับตัว บางครั้งลูกน้องต้องเรียกสองสามครั้งถึงได้ยิน เฮียเมฆคะ หนูแดงส่งเสียงมาที่เจ้านายผู้นั่งซึมกระทือที่โต๊ะกาแฟ สายตาเหม่อมองออกไปข้างนอกอย่างเลื่อนลอย เฮียเมฆคะ หนูแดงเพิ่มเสียงดังขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ยังไร้เสียงตอบรับจากเจ้านายอยู่ดี สุดท้ายหนูแดงต้องเดินเข้ามาใกล้ๆ เฮีย เฮียเมฆคะ คราวนี้หนูแดงเรียกดังลั่น เมฆหันขวับมาที่ต้นเสียง ฮะ มีอะไรเหรอ เรียกซะดังลั่นเลย เมฆคืนสติมาเล็กน้อย เฮีย มีลูกค้ามาติดต่อขอเข้าพักห้องชั้นสี่ค่ะ เฮียจะเปิดให้เช่าไหมคะ เท่านั้นเอง เมฆดีดตัวผึงยืนขึ้นถามกลับเร็วไว เป็นใคร มาจากไหน ทุกครั้งที่มีคนมาขอเช่าห้อง หากชั้นอื่นยังว่าง เมฆก็จะให้เช่า ยกเว้นแต่ชั้นสี่ที่เขาต้องถามก่อนว่าใคร จากสิงคโปร์ค่ะ หนูแดงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พลางชี้นิ้วออกไปหน้าประตูร้าน คุณพอ คุณไรอัน เมฆกระวีกระวาดรีบเดินไปหาทั้งสองทันที พร้อมกับยื่นมือทักทาย แต่ทั้งคู่กลับดึงเมฆเข้าไปแล้วสวมกอด ทำเอาคนไม่คุ้นเคยกับการทักทายแบบฝรั่ง ออกอาการเขินหนัก คิดถึงครับบอส พวกเราขอพักสักครึ่งปีได้ไหม